แบ่งปันการนวดแผนไทยเพื่อสุขภาพนะคะ คลิปนี้เราจะมาเหยียบคลายเส้นหลังต้นขากล้ามเนื้อน่องนะคะ ให้ดูนะคะ แต่อย่าลืมนะคะ การเหยียบคลายเส้นนี้นะคะ เราจะใช้ในบางกรณีนะคะ ในกรณีที่เรานวดไปแล้วเส้นเขาไม่คลายนะคะ ใช้เข่าใช้ศอก ใช้นิ้วกดนะคะ ต้องขึ้นอยู่กับรูปร่างของผู้ถูกนวด กล้ามเนื้อของผู้ถูกนวดนะคะแต่เคสนี้นะคะ เราใช้วิธีการเหยียบคลายเส้นหลังต้นขา เพราะว่าเขาค่อนข้างมีรูปร่างใหญ่ เรากดไม่ถึงเส้นเขานะ เราก็ต้องใช้วิธีน้ำหนักตัวของเราขึ้นไปช่วยนะคะ เพื่อให้เส้นมันคลายนะคะ เพราะงั้นเราก็จะทำคลิปให้ดูนะคะ การนวดในท่านอนคว่ำนะคะ ค่ะ เราก็เริ่มจากการขึ้นไปย่ำนะคะ ที่ต้นขาชิดก้นย้อยนะคะ ย่ำไปสัก 5-6 รอบเพื่อนๆ แล้วก็คลายเส้นขาทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะทำคลิปให้ดูนะคะ วิธีการคลายเส้นต้นขานะคะ อันนี้เราจะย้ำในช่วงของบั้นเอว สลักเพชร แล้วก็เส้นชิดกระดูกหลังนะคะ แล้วก็ค่อยๆไปย่ำรอบๆสะบักเล็กน้อยนะคะ แต่หลังจากที่เรานวดคลายเส้นด้วยการเหยียบแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะใช้ศอกคลึงอีกทีนึงนะคะ ใช้ศอกคลึงตามเส้นชิดกระดูกสันหลังสะบักอีกทีนึงนะคะค่ะ เราก็ค่อยๆย่ำเพื่อเป็นการเปิดเส้นนะคะ ให้เส้นมันคลาย แล้วเดี๋ยวเราจะใช้เข่าใช้ศอกคลึงอีกทีหนึ่งนะคะ ค่ะ เราก็ค่อยๆย่ำไล่ไปจากต้นขาเลยนะคะ การเหยียบ ค่อยๆทำแบบช้าๆนะคะเพื่อน เพราะว่าถ้าทำเร็วเนี่ย มันจะพลาดได้ บางทีเราจะเหยียบพลิก เท้าเราพลิกแล้วจะไปบิดเนื้อลูกค้าจะเจ็บนะคะ ค่อยๆย่ำไปนะ ค่ะ ไปถึงได้สะบักเลยนะคะเพื่อน เส้นรอบๆสะบักนะคะ ตรงขอบสะบักได้เลยนะคะ แต่ให้เรายืนอยู่ในท่าที่มั่นคงนะ ท่าที่เหมาะสมนะคะ แล้วก็ย่ำตรงบั้นเอว ใช้นิ้วโป้งนะคะลงไปจิกนะคะ ช่วงบั้นเอวได้เลยนะคะ แล้วก็แช่ไว้สัก 10 วิเนาะ เพื่อคลายเส้นบั้นเอวได้นะคะ การเหยียบคลายเส้นแบบนี้นะคะ จะช่วยบรรเทาการปวดหลังปวดเอวได้ดีมากๆเลยนะคะเพื่อน เพราะเส้นมันคลายตัวจากน้ำหนักของเราเนาะ แต่เราก็ต้องไล่นะคะ ถึงถ้าเราปวดหลังปวดบั้นเอวมาเนี่ย เราก็ควรจะไล่ตั้งแต่ขาต้นขา กล้ามเนื้อน่อง เอ็นร้อยหวายค่ะ นวดตั้งแต่ขาไล่ไปเลยนะคะ แล้วก็ไปโฟกัสในส่วนที่เราเป็นนะคะ บรรเทาอาการปวดหลังได้ดีมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ